สิบ เคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณร่ำรวยได้ ลุงตี่ได้อ่านหนังสือมาของโทนี่โรบินส์แล้วมันก็มีประเด็นที่จะช่วยคุณในเรื่องนี้ หลายคนบ่นชีวิตตัวเองนะครับว่าทำไมไม่มีโอกาสรวยสักที หลายคนก็ไปหาหนังสือเยอะแยะมาหมดเลย ในการที่จะมาอ่านเพื่อทำให้คุณประสบความสำเร็จ แต่หลายคนยังหาข้อสรุปไม่ได้ บทสรุปมันคืออะไร อะไรคือเคล็ดลับของความร่ำรวยตรงนั้น โทนี่โรบินส์ก็ได้มีประเด็นเหล่านี้ แล้วก็ได้เก็บข้อมูลรวบรวมจากคนที่ประสบความสำเร็จเยอะแยะมา แล้วก็สรุปให้ฟังดังนี้ครับ ข้อแรกจงมีฝัน เมื่อเรามีฝันเราจะมีภาพตัวเองในอนาคต เรามีเป้าหมายชัดเจนว่าเราอยากเป็นคนแบบไหนในอนาคต นั่นคือความฝันของคุณ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่มีความฝันไร้ฝัน คุณจะไม่เคยเชื่อมต่อกับตัวของมันเลย แล้วคุณก็ไม่เคยรู้สึกว่าคุณจะเคยกลายเป็นคนร่ำรวยได้เลย มันจะทำให้คุณไม่มีพลังงาน พอคุณไม่มีพลังงานชีวิตคุณก็เดินทางแบบไม่มีเป้าหมาย ถ้าคุณมีฝันคุณก็จะมีเป้าหมาย ที่คุณจะทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ ข้อสอง หยุดการซื้อขายเวลาแลกกับเงิน มันแปลว่าอะไรครับ ถ้าคุณต้องการทำงานเพื่อมีชีวิตอยู่ เอาเวลาของคุณไปทำงานไปสมัครเป็นพนักงาน คุณกำลังขายเวลาของคุณเพื่อให้ได้เงิน แล้วก็คุณสามารถได้รับเงินมากขึ้น แต่คุณอาจจะได้รับเงินมากขึ้นถ้าคุณมีผลงานดี แต่คุณไม่สามารถได้รับเวลามากขึ้น เวลาเป็นทรัพยากรที่มีขีดจำกัด เวลาไม่สามารถเอาเก็บมาใช้ได้ มันไม่ย้อนกลับนะครับ คุณต้องคิดว่าสิ่งใดที่จะทำให้คุณได้เงินมากขึ้นในช่วงเวลาเท่าเดิม อะไรที่คุณใช้เวลาไปแล้วมันไม่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จตัดสิ่งเหล่านั้นทิ้งไป เอาเวลาที่จะมาทำให้คุณได้เงิน แล้วนั้นคุณจะร่ำรวยขึ้นได้ครับ ข้อสาม คุณต้องมีความเคารพกตัญญูต่อตัวเองและรักตัวเอง แม้ว่าคุณจะมีเงินไม่มีเงินมากมาย หรือไม่มีเงินเลย แต่คุณต้องรู้จักการให้คุณค่ากับตัวเอง เคารพตัวเอง รักตัวเอง คุณก็เป็นคนที่ร่ำรวยได้ ความมั่งคั่งมันเป็นอารมณ์ ความรู้สึก ความมั่งคั่งมันเกิดจากวิธีการคิดในจิตใจคุณ คุณไม่สามารถมีความมั่งคั่งได้ ถ้าคุณมองเห็นแต่แค่เงิน แต่คุณขาดสุขภาพ ขาดอารมณ์ที่ดี ขาดความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น หรือขาดเวลา ข้อสี่ ขอให้คุณเป็นนักลงทุนที่มีวินัย อย่าคิดว่าคุณไม่สามารถรับความเสี่ยงได้เลย ความเสี่ยงมี แต่คุณก็มีโอกาสที่จะได้รางวัลเยอะขึ้นเช่นกัน แล้วจะทำอย่างไรล่ะ ให้ความเสี่ยงน้อย แต่ได้เงินเยอะ หลักการของการลงทุนก็คือ คุณจะต้องรู้เกี่ยวกับความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้น หากคุณต้องลงทุนกับมัน การกระจายความเสี่ยงเป็นหลักการลงทุนที่สำคัญ เรียนรู้กับการลงทุนนะครับ ข้อห้า อย่ากลัวแพ้ อย่ากลัวผิดหวัง น่าเสียดายนะครับที่เรากำลังตั้งโปรแกรมตัวเองเนี่ยนะครับแบบความกลัวแบบผิดๆเรากลัวจะผิดพลาด กลัวที่จะโดนปฏิเสธ คนร่ำรวยคิดว่าความล้มเหลว มันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการเรียนรู้ ล้มเหลวและคุณเรียนรู้กับมัน ข้อหก คุณนำงานหนักมากขึ้น คุณเพิ่มการสร้างคุณค่าให้ตัวเองมากกว่าสิ่งอื่นใด จงหาวิธีเพิ่มคุณค่าของตัวเอง เพิ่มมูลค่าของตัวเองนะครับ คุณค่าของคุณจะเป็นสิ่งที่คนอื่นเขาต้องการ เงินและความมั่งคั่งมันจะไหลตามคุณมาเอง ข้อเจ็ด ขอให้คุณเรียนรู้การออมแบบอัตโนมัติ ถ้า การออมเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ คุณไม่คิดเกี่ยวกับมัน เงินก็จะเริ่มสะสมมากขึ้น แล้วคุณก็จะเติบโต เพราะพลังของดอกเบี้ยที่มันทบในอยู่ในการออมของคุณนั้น มันจะนำให้คุณมีเงินมากขึ้นเช่นกัน ข้อ แปด ให้ในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณไม่สามารถให้ได้ การเป็นคนที่มีความเมตตา มีความใจกว้าง เป็นอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมาก ถ้าคุณไม่เคยให้เงินใครเลยแม้แต่บาทเดียว โทนี่โรบินส์บอกคุณไม่มีทางที่จะหาเงิน หนึ่ง ล้านหรือ สิบ ล้านได้เลย เพราะคุณไม่ใช่เป็นคนผู้ให้ การมีเมตตา การให้ทำให้คุณรู้จักพอ เมื่อคุณรู้จักพอ คุณจะเป็นอิสระจากเงิน เมื่อคุณเป็นอิสระจากเงิน เมื่อคุณไม่คิดเรื่องเงิน คุณจะสัมผัสได้ถึงความมีอิสรภาพทางการเงินที่แท้จริง ข้อ เก้า คุณต้องมีจิตใจที่แข็งแรงและมั่นคง หลายคนไม่สามารถก้าวหน้าได้เลย หรือเดินไปข้างหน้าได้เลย เพราะว่าทัศนคติหรือ mindset ของเขาเนี่ยมีความสำคัญมาก หากคุณมีความแข็งแกร่งทางจิตใจ แล้วคุณเป็นคนเข้มแข็งพอ คุณจะไม่เพียงแต่เป็นคนอยู่รอดเท่านั้น แต่คุณจะสามารถเจริญเติบโตต่อไปได้เช่นกัน เมื่อคุณเจอสถานการณ์ที่ยากลำบาก ความแข็งแกร่งภายในตัวของคุณเอง จะสามารถทำให้คุณพิชิตสิ่งต่างๆ ที่เป็นปัญหารอบตัวคุณได้ ข้อสุดท้าย จงมีความสุขกับความคืบหน้าที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นเล็กๆ หรือใหญ่ๆ ถ้าคุณต้องการชีวิตที่มีความสุข คุณมีช่วงเวลาที่ยากลำบากจริง แต่ถ้าความยากลำบากเหล่านั้นเป็นปัญหาส่วนตัว และเป็นปัญหาทางการเงิน โทนี่โรบินส์แนะนำให้คุณค่อยๆทำทีละขั้นตอน แบ่งซอยเป้าหมายเป็นชิ้นเล็กๆๆๆๆแล้วทำทีละชิ้น แล้วคุณจะบรรลุเป้าหมายเล็ก ๆ เหล่านั้น ในที่สุดคุณก็จะบรรลุเป้าหมายใหญ่ได้เช่นกัน เช่นถ้าหากคุณอยากมีเงิน สิบ ล้านภายใน ห้า ปี คุณอาจจะแบ่งเป้าหมายว่าขอเก็บล้านแรกไว้ก่อน ภายใน หนึ่ง ปีนี้คุณจะเก็บไว้ แล้วคุณก็ซอยเป้าหมายเหล่านั้น ในเวลาต่อๆไป คุณย่อยเวลาลง คุณย่อยเป้าหมายลง แล้วคุณก็จะค่อยๆ ได้เป้าหมายนั้นไปทีละเล็กทีละน้อย ในที่สุดคุณก็จะได้ตามเป้าหมายนั้น ถ้าคุณไม่มองเป้าหมายเล็กๆก่อน คุณมีแต่มองเป้าหมายใหญ่ๆ มันไม่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ง่ายครับ เพราะฉะนั้นเอา สิบ ข้อของโทนี่โรบินส์นี้ไปใช้ลองดูนะครับ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแล้วร่ำรวยได้ครับ